สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายครับ
ครับ
พบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับวันนี้เราเดินทางมาที่บ้านช่างจรวดนะครับพี่น้องครับที่ศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชครับพี่น้องครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางรัฐบาลไทยครับพี่น้องครับหลังจากช่างจรวดถูกได้โชคก้อนโตลอตเตอรี่สามใบรางวัลที่สาม
นี่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ได้เงินหลายแสนนะครับพี่น้องครับ
ครับ
วันนี้เราก็จะมามาตามอีกหนึ่งแนวทางเพื่อให้กับ เอฟ ซี ของที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็วิถีเรียบง่ายครับพี่น้องครับวันนี้บรรยากาศสดที่ศาลปู่องค์ดำ
ครับ ครับ
สวัสดีครับช่างจรวดครับ
สวัสดีครับ
ครับนี้วันนี้เราจะมาตามแนวทางรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยนี่ไทยอย่างเดียวครับ
ครับ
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 รัฐบาลไทยที่คือผมซื้อลาวพัฒนากับฮานอยไม่ได้เลยอาจารย์ไม่ซื้อ
ครับ
แต่ถ้าเลขไทยต้องปูงดำ
อืม
งวดที่แล้วมีอาจารย์มาลงเลขได้สามแปดแปด
โอ้สามแปด
ครับแต่ว่าผมได้ออกไทยนะผมไปทาง
อือหือที่ว่าอาจารย์เจเดชใช่ไหมครับ
ครับ อาจารย์จิเด็ด
สามแปดแปดเลยใช่ไหมครับผม
สามศูนย์แปดสามแปดแปด
โอ้สามตัวตรง
ครับแต่ว่าด้วยเป็นเลขเบิ้ลแล้วก็ผมก็ฝันเห็นปูงดำจูงมือไปจูงมือจากบ้านมานั่งรถคันแดงมา
ๆอืม
แล้วมาชี้ที่ศาลว่าแปดสองหนึ่ง
โอ้โห
ฝันสามรอบติดกันแล้วผมก็ไปซื้อ
เหมือนเหมือนเหมือนเลขตัวเดียวกันใช่ไหมครับผม
เลขเดียวกันแปดสองหนึ่ง
อืม
ครับคือเลขจานเด็ดอะตามเป็นแปด
ครับ
แต่เลขผมอะแปดสองหนึ่ง
โอ้โห
ก็เลยหาซื้อลอตเตอรี่ปู่ปู่บอกให้ฝันสามครั้งแต่ว่าเป็นผู้ชายสีดำเนี่ยนะเนี่ยรูปเหมือนเป๊ะเลย
โอ
ครับ
้
ไปปลุกไปในความฝันเนี่ย
อืม
ครับเซ็นสัญญาการสร้างวันที่สิบเก้า
โอ้
ครับแล้วพอเซ็นปุ๊บวันที่สองผมถูกรางวัลใหญ่เลย
อือหือ
ฝันสามครั้งฝันว่าไปดึงมือจากที่บ้านแล้วขึ้นรถมาที่นี่แล้วก็มาชี้ว่าเลขอยู่ที่ศาลแปดสองหนึ่งแล้วท่านก็หายไปในศาลเลยฝันสามครั้ง
โอ้โห
อืม
สามคืน
ผมก็ยังไม่เชื่อจนวันวันลอตเตอรี่สามใบเนี่ยผมไปซื้อวันที่สองเลยนะฝันวันที่สี่วันที่หนึ่งตื่นตีสี่ฝันปุ๊บตื่นเลย
อืม
แล้วชาวมากวนควายอยู่ไม่ได้กวนควายกวนควายแล้วก็ไปหยิบไปซื้อลอตเตอรี่ว่าจะซื้อได้บ่แปดสองหนึ่งก็เลยไปปุ๊บมีแม่ค้าขี่จักรยานมาเพราะว่าเลขนี้ไม่มีใครซื้อเลยแปดถึงสามใบเนี่ย
โอ
โอ้
้
โอ้ยทำไมดวงดีแท้เพราะว่างี้ซื้อปุ๊บได้เลยก็สิบซื้อปุ๊บก็วางใส่รถเลยแล้วไม่ได้ดูตัวหน้าว่าเป็นตัวหน้าเป็นไร
อ๋อ
ถ้ามีสิบใบยี่สิบใบช่างจรวดก็จะเอาหมดใช่ไหมครับผม
โอ้ครับเพราะว่ารถใบ้ได้เยอะนี่ก็ซื้อซื้อเสร็จก็ไม่ไม่ได้ดู
โอ
วางไว้
วางไว้ในรถสีแดงรถรถสีแดงผมทะเบียนแปดหนึ่งสองสองครับก็วางไว้เลขออกมาผมก็ขี่รถคันเก่ารถคันเก่านั้นผมรู้ไหมผมผมเบียดอะไร
อื ม อะไรครับผม
แปดแปดห้าคืองวดก่อนนั้นมันออกแปดออก
แปดห้าใช่
แปดห้า แล้วลูกน้องว่าพี่งวดนี้รถรถของผมอะทะเบียนบนแปดแปดห้า
เออ
งวดก่อนมันออกแปดห้า
ครับผม
แล้วงวดที่ออกสามแปดลูกน้องบอกว่าเที่ยงว่าพี่เหลือเหลือแปดแปดยังไม่ออกข้างหน้า
โอ้
โอ้ลูกน้องก็ทักเหลือเกินตอนเที่ยง ว่าเอ๊ะแปดแปดก็ลงลงลงพิธีก็ได้แปดแปดเหมือนกันแต่ว่ามันเลขเบิ้ล
อืม ครับผม
เราก็ แต่ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วนะว่างี้เนาะไม่ได้ซื้อหรอกว่างี้ลอตเตอรี่ไปแล้วก็เลย
ครับ
ไม่คิดว่าจะออกแปดแปดจริงเหมือนกัน
ใช่
ครับแต่ผมก็มาเน้นซื้อลอตเตอรี่แทน
อื
ครับ
ม
ก็เลยซื้อแปดหนึ่งสองกับแปดสองหนึ่งเนี่ย
โอ
ครับแล้วก็เช้าแล้วตอนเย็นก็เลิกงานมาแต่มีความรู้สึก
้
ตาข้างซ้ายเขม็นทั้งวันมันทำไมออก
โอ้โห
เม็นเม็นนั่นแหละ
อืม
กินน้ำทั้งสะอึกทั้งทั้งสะอึกทั้งตาเขม็นอ่ะมันคือมันผิดปกติอ่ะ
คือว่าตัวเราจะรู้เองเนาะช่างเนาะ
เออโดยโดยโดยสัญชาตญาณคือตามันเขม็นติ๊ก
ครับ
ครับ
อืม
ลืมตาในน้ำแล้วก็ไม่หาย
โอ้โห
ครับ กินน้ำไปก็สะอึกสะอึกอึกจนรู้ว่าแปลกเป็นอะไรเนาะ พอบ่ายสี่โมงมาหาย
หายเลยใช่ไหมครับผม
พอบ่ายไปเริ่มสามโมงกว่าสามครึ่งหาย
แต่เมื่อหวยหวยออกนี่ ช่างจรวดยังไม่รู้ใช่ไหมว่า
ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองถูกรางวัลที่สามสามใบ
อ่าอ่าครับผม
ก็เพราะลอตเตอรี่อยู่ในรถคันแดงไงแต่จำได้ว่าที่ซื้อแปดสองหนึ่ง
อืม แปดสองหนึ่ง
แต่ตัวหน้าไม่รู้ว่าเลขอะไร
โอ้โห
ไม่หนึ่งหนึ่งเจ็ดก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดแหละแต่ความรู้สึกเหมือนถูกนะว่าเราถูก
อืมความรู้สึก
ความรู้สึกเหมือนเหมือนจะถูกเหมือนถูกเพราะว่าปู่ว่าถ้าไม่ถูกวันนี้จะถูกวันไหน ในความฝันนะ
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนบอกเราโดยตรง
เนี่ยครับ คนดีทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมา คืนหาหาเราเหมือนเดิมเนาะช่างเนาะ
ครับ ครับตอนตอนที่จะฝันคือแก้บนว่าปู่ ผมจะสร้างองค์เป็นกายมนุษย์นะให้ขอให้มีโชคถ้ามีโชคจะเอาหนังมาฉายคืนนึง
อื ม
แล้วก็มีโชคจริงแล้วก็มาทำการเอาหนังมาฉายก็มีนางรำรำด้วย ครับ นี่ก็พอทำ แก้บนทำพิธีการแก้บนเสร็จก็ไปคืนไปฝันฝันว่าปู่ไปยืนยิ้มให้แล้วก็หายยิ้มมีความสุขแล้วก็
อื
มายืนยิ้มตั้งนานยิ้มยิ้มแล้วก็หายไปเลย
ม
แต่ถ้าเลขนี้ถ้าผมชอบอ่ะ ผมยังมั่นใจ แปด ที่ปู่บอกว่าแปดสองหนึ่งมันก็เป็นเลข
อืม
ที่อยู่ในในกลุ่มนั้น
ครับ
แล้วใครอยากไปรู้ว่า วันหวยออกแล้ว ขนาดอาทิตย์หนึ่งยังหาเลขสามตัวไม่ได้เลยเหลือหาสองตัวยังหายากเลย
อืม
บางคนว่า ถูกลอตเตอรี่สองตัวยังถูกยากอันนี้ถูกหกตัวแล้วถูกตำแหน่งเป๊ะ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 หกตัวเลย
ยังหายากเนาะ อืม
เพราะว่าถ้าไม่มีมีบุญบารมีไม่ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย คนคนซื้อทั้งชีวิตก็ไม่ถูก
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จับใส่เนี่ยท่านเนาะ
ครับเหมือนจับใส่แล้วก็คนขายลอตเตอรี่ก็ไม่ขายคือเหมือนล็อกไม่ให้ใครลอตเตอรี่ใบนั้นไม่ให้ใครเลยขายใครก็มีใครเอาใครใครก็มีใครเอา
ช่างได้ไปไปซื้อลอตเตอรี่อยู่ตรงไหนครับผม
อยู่ที่ตลาดครับ
ตลาดสีขอ
เป็นแม่ค้าขี่จักรยานลงไปรถไปไหนก็ขี่จักรยานมา
เฮ้ย เหลืออยู่สามใบพอดีใช่ไหมครับผม
สามใบพอดีวันหวยออกแล้ว
โอ้
ผมแทบจะเหมาแผงสามใบเลยก็คือ
อืม
ถ้ามีเลขอื่นผมก็ไม่ได้แต่ไม่มีเลขนั้นอย่างเดียว
ทั้งหมดมีอยู่สามใบเลยเหลืออยู่
สามใบคือวันจะออกแล้ว
โอ้คนดวงดีเนาะ
เอ๊ะ เขาบอกว่าขายให้ใครมีใครเอาเลยพี่
อืม
เนี่ยขายมาสามวันเลขนี้ขายไม่ได้
ไปไม่ได้เลย้
โอ
ก็มันก็เป็นเรื่องแปลกแล้วอยู่ๆไปได้เลยแล้วผมเลขที่ที่ชี้บอกว่าเลขในศาลแปดสองหนึ่ง ไม่ถูกวันนี้จะถูกวันไหน
อืม แปดสองหนึ่ง
แล้วเราก็ แต่แต่ก็เป็นความฝันเนาะ
ครับ
ครับ
เราเอ๊ะจริงเนาะจริงเนาะแต่เช้าวันหวยออกอะ ตาเริ่มขยิกไง
อืม
ขยิกเพราะเอาลืมตาในน้ำก็ยังไม่หายเลยก็กินน้ำ
คือว่าไปบอกไปไปไปสะกิดบอกว่า
อืมสกิด
ถูกแล้วถูกแล้ว
เออถูกแล้วถูกแล้ว
ต้องไปเอามาตรวจดู
ครับก็เลยถูกรางวัลที่สามสามใบนี่เป็นเรื่องจริงออกข่าวแล้วแล้วก็เบิกเงินก็เบิกไว้จ่ายค่าช่างที่ทำ
อืม โอ้โห
ครับ
สุดยอดเลย
คือด้วยด้วยว่าผมเชื่อว่าด้วยบุญบารมีที่ผม เป็นสะพานบุญให้พระอาจารย์
ครับครับ
ด้วย
อืม
ใช่ครับ
ครับเป็นสะพานบุญให้พระอาจารย์ที่ไปผมก็จะซื้อนมซื้อ
เลย
พวกโซลาร์เซลล์พวกโอวัลตินอะไรไปให้ท่านเพราะท่านเป็นสายกรรมฐาน้
โอ
ว่า ดวงของเจ้า คือเป็นสะพานบุญแล้วเมื่อเป็นอุปถากแล้ว เลขลาวฮานอยไม่ต้องซื้อให้ซื้อไทยอย่างเดียว
อืม
ผมเลยมาซื้อรัฐบาลไทยครับ งวดนี้ถ้าผมชอบนะชอบเลขเลขนี้ยังผมว่ายัง
อ่ะ เราลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับเราลุ้นไปด้วยกัน
ครับ
อืม
เราจะมี ถ้าผมชอบนะตัวหนึ่ง ครับ ครับ ให้ เอฟ ซี ลองไป เสี่ยงดูรัฐบาลไทยเท่านั้น เผื่อท่านจะมีโชคจากผม
ตัวนี้ได้มายังไงครับทางเรือครับ
นี่เป็นเลขรถ
ทะเบียนรถใช่ไหมครับผม
เป็นรถ ที่เป็นรถผมอะที่ขับมา
พันเกี่ยวใช่ไหมครับผม
มันยังเพราะว่ายังยังอยู่ยังอยู่ตัวนี้อยู่
อืม
แล้วศูนย์ห้าเป็นเลขที่นางรำธูปแตกสาม ธูปแตก
โทษหน้า
แปดศูนย์ห้า
เขียนลงอีกหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งตัวหนึ่ง
เป็น
โอ้
ธูปแตกในพิธีเลยวันที่รำนะครับ
เออนั่นนะ
อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง
อาจไม่แน่เนาะท่านเนาะ
ก็ได้ใคร นะครับเนี่ย
แปดหนึ่งสองนะครับเราแปดศูนย์ห้าครับพี่น้องครับ
เป็นเป็นเลขหกตัวรางวัลที่หนึ่งก็ไม่มีใครรู้
ใช่ครับ
อืม
อะไรก็ไม่มีใครรู้ได้นะครับ
อืมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
แต่ด้วยความบังเอิญและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีแต่คนว่า
งวดนี้
ถ้าเจ้าบ่มีบุญจริงๆไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะ
ใช่ครับท่าน
โอกาสถูกตัวไม่มีและผมก็ถูกหกตัวจริง
ใช่ใช่ใช่
อืม
ๆไม่เชื่อไปถ่ายที่หน้านั่นเลยที่ผมเก็บหลักฐานไว้ที่หน้าหน้าทางเข้า
อ๋อ
ครับ
ก่อนจบคลิปก็ไปถ่าย เอฟ ซี ดูก็ได้ว่าถูกจริงครับถูกจริงมีหลักฐานจริง
ครับ
ครับมีพร้อม
ดูในข่าวในไหนก็รู้เลยท่าน
ดูในข่าวก็รู้หรือว่าถ้าเอฟ
รู้เลย
ซี ช่องวิถีชาวบ้านกับทีมงานอยากรู้ก็อาจจะถ่าย เอฟ ซี ดู
ครับ
หรืออยากเข้ามากราบไหว้ก็มาได้
ครับ
ว่าทางจวดมีโชคยังไงก็คือการด้วยการกราบไหว้สักการะบูชาท่าน มีคนถูกรางวัลที่ห้าใบก็มีณที่นี้มีคนถูกรางวัลที่สองก็มีณที่แห่งนี้
โอ้โห
มีหนังมาฉายหกเจ็ดคืนก็ที่นี่มีลิเกสองรอบก็ที่นี่ ในการบนบานทางกล่าวคนที่ได้ผู้ใหญ่บ้านก็มาบนบานกล่าวที่นี่
อืม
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 คนที่เจ็บป่วยมาหายมาบนที่นี่ก็หาย
ครับ
ผมอันนี้หายจริงเพราะว่าจาก ศาลดำสร้างมาสามสิบมาเกือบสามปีแล้วก็คือ
ครับ
มีลิเกมาสามรอบ
โอ
รถแห่สองหนังหก
้
นางรำมาไม่ต่ำกว่าห้ารอบ
อืม
นี่เกิดจากการเอามาแก้บน
ครับ
ครับก็ถือว่าความศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครอยากมาก็ มาสายสีขอรัตนะ กิโลเมตรที่สิบสอง อยู่บ้านโนนขวาวตำบลขวาวใหญ่ ครับถ้าอยากมากราบไหว้เองมาขอเอง
ครับมาขอเองครับ
ครับ ขอเองได้เองกลับไปบ้านต้องรีบมาแก้บน ขับรถผ่านมามากราบไหว้ แล้วกลับไปฝัน ได้เลขสามตัว
ครับ
ที่ท่านก็จะไปฝันบอก บอกเขาก็ต้องมา ผมก็เอ๊ะ เขาเขามากราบไหว้ด้วยความนอบน้อมมาขอว่าให้ได้ กลับไปได้เลขสามตัว บางคนถูกรางวัลที่สองตอนนั้นมีคนถูกอยู่ ผมก็ดีใจเขาแหละก็คือเราก็ใส่ความดีใจ
อืม
เขาถูกเราก็ดีใจด้วยเขาได้หมดหนี้
ครับ ครับ
อย่างพุงดำก็ไม่ได้เรียกร้องมากราบไหว้ก็ธูปเทียนมีฟรีหมดไม่มีค่าใช้จ่ายในการกราบไหว้
อืม
พระท่านมาด้วยใจ ครับ
ครับ
และงวดนี้ก็ถ้าใครอยากตามผมเนาะ
ครับ
เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเป็นความเชื่อเป็นแนวทาง
ครับ
ชอบก็จัดไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน
ครับ
ถ้าท่านชอบตามผมก็เลขนี้หรือท่านอยากมากราบไหว้เองก็มาขอดูนะครับอาจจะเป็นวันที่หนึ่งหรือที่สอง
ครับ
ที่หนึ่ง
ครับ ครับพี่น้องครับตัวเลขในมือช่างจรวดอาจจะเป็นรางวัลรางวัลที่หนึ่งประจำวันที่ สิบหกใช่ไหม
ใช่ที่สิบหกพฤษภาคม
สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็เป็นไปได้นะครับ
ครับ
ช่างเนาะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันไหมว่าผมถูกเลขไหน
ครับ ไม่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 เป็นไรครับ
ถ้าไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูครับ
เดี๋ยวให้ช่างจรวด ให้พร เอฟ ซี หน่อยครับผม
ก็ คลิปนี้เป็นคลิปรัฐบาลไทย
ครับ
เลขลาวผมให้ไปแล้วเป็นเลขพระอาจารย์ไม่ใช่เลขผมนะครับเป็นเลขพระอาจารย์ที่เป็นสะพานบุญฝากมา
ครับ
อันนี้เป็นเลขผมที่อยู่กับองค์ดำมาสามปีเป็นเลขรัฐบาลไทย
ครับ อ๋อ
เอฟ ซี ท่านใดเห็นแล้วก็ไปจับลอตเตอรี่ไว้ใบสองใบ
มี
ท่านอาจจะถูกรางวัลที่สองหรือที่สามเหมือนผมก็ได้หรืออาจจะรางวัลที่หนึ่งไม่มีใครรู้
ครับ ครับผม
ก็ขอให้ท่านเอาไปเสี่ยงโชคแล้วก็มีโชคมีลาภและที่สำคัญก็สุขภาพแข็งแรงด้วยครับสาธุครับ
สด
สาธุครับ
ครับที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็วิถีเรียบง่ายต้องขอขอบคุณท่านช่างจรวด มากๆเลยนะครับพี่น้องครับที่มาให้แนวทางทั้งรัฐบาลลาวและรัฐบาลไทยเนาะ
ครับ
ครับแล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือ เอฟ ซี ที่น่ารักทั่วโลกทั่วประเทศไทย
ใช่ครับ
ที่เข้ามาดูเข้ามาติดตาม ขอให้เฮงๆสามตัวปังๆต้องขอขอบคุณช่างจรวดด้วยครับ
ผม ครับผม
เฮงปังๆครับสวัสดีครับ
ครับ สาธุ เอา